อ้วน หนูออกมาทำไมเนี่ย ฮะ โอ้คันหลังเหรอลูก คันหลังเหรอโอ้ย ให้ป้าเกาให้ไหม เอาไหม ป้าเกาให้เอาเปล่า ฮะไม่เอาเหรอ ไหนคันตรงไหน คันตรงนี้เหรอ โอ้ตรงนี้เหรอลูก <laughs> โอ้อย่ากัดนะกัดเตะนะ รู้เปล่า เราคุยกันดีๆ เราคุ้นเคยกันนะคุยกันดีๆดิจะกัดกันทำไมอ่ะ ไม่ขู่อีก ตกลงจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู ข้าวยังไม่มีหรอกตอนนี้การงานยุ่ง ไปไหมล่ะ ไปตลาดกับป้าไหม ไปตลาดกับป้าไหม สายแล้วเนี่ยตลาดวายแล้ว หันมามองกล้องหน่อย อ้วน มองกล้องหน่อยป้าจะเอาไปโชว์เขา ยิ้มเป็นเปล่า หนูยิ้มเป็นเปล่า อะไรนกเหรอ นกหรือจิ้งจก มองตาโตเลย จิ้งจกอะสิ อ๋อ แมว อย่าตีน้องนะ อันในทองม้วนนะ ตีน้องไม่ได้นะ รู้เปล่า เพื่อนบ้านกันเป็นเพื่อนบ้านกันตีกันไม่ดี เดี๋ยวเป็นแผลแล้วต้องใส่ยา ไปแล้วนะ นะ ไปตลาดก่อนนะ โอเคไหม ดูมือที่ไหนนะมือนะมือ โอ้ยโห ของแม่ของป้าหล่น ของป้าหล่น ของป้าหล่น ไปนะอย่าตีน้องนะ บ๊ายบาย